สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้มาในตำแหน่ง CAM นะครับนั่นก็คือดานี่โอโมนะครับดานี่โอโมร่างนี้นะครับสูง179นะครับน้ำหนัก72นะครับเท้าที่ถนัดก็คือเท้าซ้าย4เท้าขวา5นะครับสกิลที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นการส่งบอล1นะครับการยิง3นะครับแล้วก็เป็นชาร์โด้สไตรเกอร์หนะครับส่วนใหญ่ CAM ในโหมดแมเนจเจอร์ของทีมผมอะครับผมจะอัพการยิงให้เขานะครับก็คืืออออตต้้งงงงกกกาารรรในเ่ขสแยยิไลดว การทําประตูที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่ในเรื่องของการส่งบอลดานี่โอโมก็ไม่ได้แย่ครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในเรื่องของเวิร์กเลดนะครับล่างนี้เวิร์กเลดก็จะเป็นสูงกับปานกลางนะครับคุณสมบัติพลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งนะครับยิงประตูจากที่ไกลมีเพยเมเกอร์นะครับในโหมดเมนเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับเรามาเริ่มกันในโหมดเมนเจอร์เลยนะครับในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Touray Di options Dimaco And has available he ตอนนี้ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำหนประตูต่อศูนะครับได้ประตูจากดานี่โอโมตั OVR 102นักเตะตัวใหม่ของทีมผมเลยนะครับเป็นลูกจิิงกายที่สวยมากๆครับ And on to Toure. Ronaldo on the ball. To Ram. It should be. Chance maybe. And in the end, no damage done. Jairzinho. Now with Toure. The ball with Rodri. Teamwork and passing in evidence. Well, it looked as though it had a chance of going in. Well, he should make the keeper work there. But you sense a goal is coming. Di Marco. Difficult to stop him. Stan Salberto pressure, was Eusebio Matteos has got it Turan that Carno And a claim Daniel Yaya And under fine of rid it, ทีมผมได้ประตูที่2แล้วนะคะได้ประตูจากยูเซเบีโอนะครับยูเซบโอร่างนี้ในโหมด m มนเจอร์ก็สามารถเล่นได้และยังเป็นตัวที่ยังโหดอยู่นะครับ So the ball rolling again. 2 0 the score. That is that for the first half here. So the ball rolling again. And Real left with a real mountain to climb in the second half. Today, And it's with Ronaldinho. Roberto Carlos. And make sure the pass wasn't troublesome. Dani Olmo. And it's with Eusebio. Today, Carlos Alberto. Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? Mateus, moving into the advanced position. Can't miss, surely! Well, he really wanted to make it a double and would have done had it not been for the keeper. Well, he's been really good today. A constant threat to this defence. Just far too close to the goalkeeper. There to take it away. Mateus. Federico Di Marco. And a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Our play stopped. It is a free kick. Well, sadly, you've got to say, it all went horribly wrong for him. Well, he backed his technique. Unfortunately, on this occasion, it let him down badly. That's a poor effort. today Carlos Alberto. Yaya Toure. Jairzinho. Rudhurit. You certainly can't fault them for trying as they keep the pressure on. Well, that was a decent effort, and you just sense a goal's coming here. So almost at full time, and the home side very much in command. Sewart, what have you made of their overall performance? Well, I think the scoreline reflects the difference between the two teams. For most of the game, they've dictated the play, and they've created some really good chances. I think it's been an excellent performance. And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome. จบเกมนะครับทีมผมชนะฝั่งตรงค่าไป2ประตูต่อ0นะครับด d นี่โอโมเกมนี้คะแนนเฉลี่ย8.6นะครับยิง1ประตูนะครับมีโอกาสจ่ายบอล4ครั้งก็สำเร็จ4ครั้งครับผม สำหรับผมนะครับดานี่โอโมโอวาในตำแหน่ง c m ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager m โหมดนะครับผมให้เขา9เต็ม10คะแนนนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับในเรื่องของเกมลุกเขามีจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อนดีมากๆมีแอสซิตให้เพื่อนอยู่ตลอดบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่คอยคอนโทรลบอลคอยเชื่อมบอลระหว่างกองกลางไปถึงกองหน้าได้อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับดนนี่โอโมก็คือลูกกิงไกลครับลูกยิงไกลของเขาหวังผลได้เสมอนะครับจะเป็นประตูบ่อยมากๆและในเรื่องของ AI นะครับดานีโอโม่ร่างนี้ AI ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในส่วนของข้อเสียนะครับข้อเสียของเขาก็มีไม่กี่อย่างครับก็คือ เท้าเขาไม่55นะครับเขาจะถนัดเท้าซ้าย4เท้าวขวา5นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเขามา OVR แค่102นะครับไม่ได้มา OVR 103ที่ตานสุดใน OVR ของในเกมเรานะตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับดนนี่โอโม OVR 102 <S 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 ในตำแหน่ง CM ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ manager Mode นะครับเป็น CM อีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเล่นได้ในโหมด manager แล้วก็เป็นตัวที่ยังโหมดมากๆในหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องยิงไกลทั้งการจ่ายบอลน,นะครับตัวนี้อาจจะคล้ายๆกับตัว101ล่างยูโรของเขานะครับแต่ตัวโอวิ102อาจจะมีสแตทในเรื่องของการจ่ายบอลที่ดีขึ้นนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนมีกําลังที่จะซื้อก็สามารถจัดกันได้นะครับโหมดมเนเจอร์และนีโอโมเป็นตัวที่โหมดมากๆอีก1ตัวนะครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวดานี่โอโมโอวิอาร์หนึ่งร้อยสองในตำแหน่ง CAM นะครับในโหมดเมนเจอร์เพื่อนเพื่อคนไหนเคยใช้แล้วก็คิดเห็นยังไงก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆพท่านไหนคิดเห็นยังไงกับนักเตะต,ตัวนี้ดีหรือไม่ดีไงก็สามารถแบ่งปันกันได้เช่นเคยนะครับก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมในการทําช่องเลยนะครับขอบคุณครับ